I have a brand new album, and the name of it is B J. And I named it B J because this album celebrates a young lady becoming a woman. And it actually came out on my birthday. And I'm happy to be celebrating my birthday. To the left, to the left. To the left, to the left.
สวยนิดนึง
To the left, to the left. Everything you own in the box to the left. In the closet, that's my stuff, that's if I bought it, baby, please don't touch it. And keep talking that mess, that's fine, but could you walk and talk at the same time? And it's my name that's on that tag, so come on with your bag, let me call you a cab.
บ้านนอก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 โอ้ละนอออออเย่ Are you ready? In five, four, three, two, one. สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันอีกเหรอจ๊ะ เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับ ดีใจจัง ขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ เห็นแฟนเพลงไม่ชัดหน่อย เป็นไงคะชุดสวยไหมคะ ดีใจจัง เพิ่นบอกเพราะว่าชอบเพชรน่ะ ดูสิคะมาเต็มที่เลยเต็ม stream แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะอ่ะฝั่งซ้ายสัญญากันก่อนสัญญา สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญานะสัญญา สัญญาเปล่าสัญญากันนะ ว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยเลยอ้าวพวกเราพร้อมจะแดนซ์ไหม งั้นทุกคนก็ลุกกันขึ้นมาเลย ลุกกันขึ้นมาเลย แล้วเราก็ไปลุยเพลงนี้กันเลยดีกว่า ลุกกันขึ้นมาลุกกันขึ้นมา
อย่าเขินอายอย่าเขินอาย พร้อมไหมพร้อมไหม ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้ล่ะพร้อมไหม ข้างบนเป็นไงข้างบนเป็นไง Can I get the house light please? พร้อมหรือเปล่าพร้อมหรือเปล่า Yeah พร้อมหรือยัง Alright, let's go to this one. ลุย
สาวผัวเพอ มาทางนี้ เรามีที่ ให้ผ่อนคลาย คือชมรมแดนกลัดใจ บ่ต้องอายให้ออกมา ความสุขมีหากต้องการ บ่ต้องยานหัวสิดา อย่าสิมัวเกรงใจยา สาวมาดมาให้เฝ้า อีสานบ้าน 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 จากเมืองกรุงลุย ที่ไกลบ่ได้มาจากดอนกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ มาก่อนน้องฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดเด็กกองฟางคิดฮอดตอนนางนอนรบแล
สวยนิดนึง
ไอ้ซุกไอ้ใจไอ้น้องเอมาหากว่าไอ้รักครั้งนักจากไกลเกินเกินเอง คงจำได้ คงจำมาได้เอง เสียงเพลงกลองแดนทุ่งลุยลา เบื่อเมืองกรุงเบื่อเมืองกรุงเบื่อเมืองกรุงแต่งไทยมาคนหลวงคนเมืองหลวงเลยจ้า อยาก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  อยากจะกลับบ้านนาทุ่งลุยลายให้สบายหัวใจ ฟ้านาฉันคงลังไหล อยากจากไปหัวใจฉันคงแหลกได้ ไม่มีชายแดนจะฝังใจยึดมัน ไม่มีชายแดนจะฝังใจยึดมันคิดฮอดแดนอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่งลุยลา
อยากจะบอกว่าภูมิใจค่ะที่ได้เกิดเป็นคนไทยค่ะ I love you too.
เอาเสียไปใส่แล้วเมื่อแล้วเมื่อแล้วฮะนี่แม่ โอ้ยฝนตัวบ่กลัวฝ่าเมืองไทยสาธุแม่ไอ้แต่ผู้เดียวกลับขึ้นเมืองกันบ่มีเงินใส่ได้แม่ เฮ้อ ได้แต่แต่อีซียีกลาบัดอีสังงานก็เชิงเวทีกับว่าได้ คือไม่ข่อยบ่ลงไปเฮ้อ มาปนแม่ข่อยว่า อยู่นี่เด้อเกิบอย่าเสียเด้อบ่แม่นไปวัดได้นี่ โดดแน่ เลยสิเสีย คนแห่งหลายอยู่แห่งไม่ได้เขียนไว้
คือบ่ตรวจลงมาแต่ออกมาบัตรแรกคุณ
ฮะ
คือบ่ตรวจลงแต่ออกบัตรแรก
เอาแต่ละอีแม่ควงแล้วคือมีซีรีส์อันนี้ ข่อยมาอยากอายให้แจโอ้ยขอบคุณค่ะ อีแม่นางอยู่หลายๆนี่โอ้ยมีอีแม่ละสิรวยกว่าหมู่เนาะแม่เนาะ
ปาด มันกลมไปจะได้ใบลอยแท้
จ้า ผู้อื่นเพิ่นบ่รวยดอกเพิ่นบ่ให้คือเจ้า
อาหา
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดให้ติปน้องจงอากับน้องดาลี
เอา
ขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
โอ้ยขอบคุณค่ะโอ้ย
คันผู้ใดว่าให้นั่งทุกข์อยู่นั่นแหละ
ได้ใบแดงแล้วด้วยนี่ ขอบพระคุณค่ะ อันนั้นน้องดาลี่วะตี
แมน
คอยสิบ่ได้ชื่อน้องข้อเกียรติบ่ฮะนี่
เป็นแต่แปลงฟันบ่เกียง
ขอบพระคุณค่ะโอ้ยเนาะขอบคุณค่ะไอ้ลำนำรวยๆเด้อค่ะเด้
บ้าจะทำพี่พี่น่ะ
อเงินไหลน่องท้องไหลมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยค่ะ
ให้น้องดาลี่ร้อยหนึ่งให้น้องจงอางเก้าบาทค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ไอ้ลำนำรวยๆเด้อค่ะเด้อเด็กน้อยผู้ใดเอาให้กับโตขึ้นหน่อยหนูเป็นผู้ใหญ่นะลูกนะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ผู้ใดผู้ใดให้ติ๊บน้องดาลี่กับน้องจงอางเดินทางก็ขอให้
เอา ไม่อยากฆ่าขาข่อยฮะเนี่ย